สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ MCU Update ในคลิปนี้ครับ จะมาพูดถึงเรื่องราวของการมาเจอกันระหว่าง Sylvie และก็ Wanda นะครับ ซึ่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับก็ได้มีข่าวเกี่ยวข้องกับนักแสดงโซเฟียเดมาติโนเนี่ยนะครับ เธอก็ได้เผยว่าอยากจะมีการร่วมงานกับอลิซาเบธโอเซนหรือนักแสดงที่รับบทเป็น Wanda นั่นเองครับ โดยนักแสดงสาวอย่างโซเฟียเดมาติโนเนี่ยนะครับก็ได้รับบทเป็น Sylvie นะฮะหรือเป็นตัวแปรอีกตัวหนึ่งของ Loki ในร่างที่เป็นผู้หญิงนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าใครได้ชมซีรีส์ Loki แล้วเนี่ยก็ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตัวละคร Sylvie เนี่ยเป็นตัวละครที่หลายคนสนใจ แล้วเธอก็แสดงออกมาได้อย่างดีมากเลยทีเดียวครับ ซึ่งก็ถือว่าเธอนั้นคือนักแสดงคนหนึ่งที่สามารถรักษาความนิยมของตัวละคร Sylvie ได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะแล้วก็เป็นกระแสจนหลายๆ คนนั้นต่างหลงรักเธอไปเต็มๆครับ การที่ตัวละคร Sylvie เป็นขวัญใจต่อใครหลาย ๆ คนนั้นเนี่ยไม่เพียงแต่จะเป็นความสามารถทางด้านการแสดงของโซเฟียเดลมาติโนแล้วนะครับ ยังเป็นบทบาทที่ดูน่าดึงดูด น่าสนใจ แล้วก็สามารถไปต่อได้ในจักรวาล MCU ได้อีกนานเลยครับ ถือว่าเธอเป็นการเปิดประตูอีกบานหนึ่งให้กับโลกของ MCU หรือ Marvel Cinematic Universe เนี่ยจนทำให้หลาย ๆ คนต่างเป็นที่พูดถึงนะฮะ เพราะว่าตัวละครตัวนี้ยังเป็นตัวละครที่หลาย ๆ คนต้องค้นหากันอีกต่อไปว่า Sylvie นั้นจะดำเนินเรื่องราวยังไงต่อไปในจักรวาล MCU นั่นเองครับ ซึ่งนักแสดงสาวโซเฟียเดมาติโนเองเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนิตยสารฮีทครับ ซึ่งก็มีคำถามถามเธอว่าถ้าเธอเนี่ยอยากร่วมงานกับคนใดคนหนึ่งที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ใน MCU เนี่ย เธอจะร่วมงานกับใครครับ ซึ่งคำตอบของเธอนั้นตอบอย่างไม่ลังเลนั่นก็คืออลิซาเบธโอเซนที่รับบทเป็นวานด้าในจักรวาล MCU ของเรานั่นเองนะครับ
People seem to want to see her with Wanda, and I think that would be pretty cool as well.
ซึ่งเราก็ลองมาคิดกันเล่นๆนะฮะ เรียกได้ว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นสายเวทแห่ง MCU ด้วยกันทั้งคู่นะฮะ Wanda อาจจะมีพลังมากกว่า แต่ตัวละคร Sylvie ก็เป็นสายเวทมนต์อีกคนหนึ่งที่ต้องค้นหาและอาจจะมีอะไรเด็ดๆ มาให้เราได้ชมกันในอนาคตของ MCU ก็เป็นได้ครับ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ ถ้าเธอทั้งคู่มีการร่วมงานกัน และก็ได้เห็น 2 ตัวละครนี้โลดแล่นไปในหนังเรื่องเดียวกันครับ ซึ่งผมมองว่าถ้าเรื่องราวนี้ถึงหู kevin feige เมื่อไหร่เนี่ย เควินจะต้องเอาไปคิดแล้วล่ะฮะว่าจะดำเนินเรื่องราวยังไงให้ 2 ตัวละครนี้มาเจอกันให้ได้นั่นเองครับ ซึ่งก็เล่นเอาแฟนๆมโนกันไปเรื่อยเปื่อยนะฮะ เพราะว่านี่เป็นเพียงแค่บทสัมภาษณ์ของโซเฟียเดมาติโนเท่านั้นเองครับ ยังไม่มีอะไรที่จะเกิดขึ้นจริงนะฮะ แต่ถ้ามันเป็นไปได้ก็จะดีมากครับ ซึ่งตัวละคร Sylvie นะครับเราจะได้เห็นเธออีกครั้งหนึ่งใน Loki ซีซั่น2ครับ ซึ่ง kevin feige เองก็บอกว่าในตอนนี้เนี่ย Loki ซีซั่น2เนี่ยยังอยู่ในช่วงของการค้นหาผู้กำกับครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวของ Loki ซีซั่น2ที่เราจะได้เห็นกันเร็วๆนี้เนี่ยก็คงต้องรอกันอีกสักนิดหนึ่งครับ อาจจะกินเวลาไปเกือบ 2 ปีด้วยกันนะฮะให้จักรวาล MCU ของเราเนี่ยได้ขยายขอบเขตและเรื่องราวใหม่ๆ ให้เราได้น่าสนใจแล้วก็ติดตามครับ ส่วนอลิซาเบธโอเซนหรือวานด้าของเราเนี่ยนะครับหลังจากที่จบเรื่องราวของซีรีส์ WandaVision ไปแล้วเนี่ยเราก็ได้เห็นเรื่องราวของตัวละครตัวนี้ ที่น่าสนใจมากครับ และเราก็จะได้เห็นเธออีกครั้งหนึ่งกับหนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness หรือ Doctor Strange ภาค 2 นั่นเองนะครับ ซึ่งก็มีข่าวว่าเรื่องราวของ Wanda ในหนังเรื่อง Doctor Strange เนี่ยนะครับ จะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆครับ แล้วเธออาจจะเข้าสู่ด้านมืด หรืออาจจะเป็นตัวร้ายให้กับเรื่องนี้นะครับ ก็เป็นว่าไอเดียที่ทั้งคู่จะมาเจอกันนะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นั่นเองครับ เพราะ MCU นั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ ขึ้นอยู่กับ kevin feige ครับ ว่าเขาจะกำหนดให้เราได้ชมในแบบไหนนั่นเองครับ ก็เป็นว่าข่าวคราวของ MCU Update ในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่มีประเด็นอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับ Sylvie แล้วก็ Wanda นะครับสามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับ ยังไงก็ขอฝากนะครับว่าอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆ จากช่องของเรานะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ